ต่อมานะคะ นั่นก็คือสร้างใหม่เนาะก็คือ build กับ construct นะคะ An elementary school was constructed นะคะ where the factory used to be นะคะ ก็คือบอกว่าโรงเรียนประถมเนี่ยถูกสร้างสร้างไหนสร้างบนที่ที่มันเคยเป็นโรงงาน อันนี้ก็คือเป็นอดีตหมดเลย อาจจะเป็นอดีตทั้งสองแบบ อดีตมากแบบนานมาแล้วกับอดีต เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ก็มีเหมือนกันนะ อดีตสองอันเลยนะคะ ต่อมานะคะ expand ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของการขยาย expand คือแปลว่าขยายเนาะยังมีคำว่า extend ได้ด้วยที่แปลว่าขยายเช่นเดียวกันนะคะ บอกว่า the science lab has been expanded ก็คือว่าอันเก่ามันแค่นี้ แต่อันใหม่มันถูกขยายให้ยาวขึ้นอยู่ที่เดิมตำแหน่งเดิม อันเดิม แค่ใหญ่ขึ้น หรือบางทีมันมีอาคารแล้วมันมีการ add wing มีแบบอะไรนะ เพิ่มปีกเหรอเพิ่มปีกขึ้นมา ก็มีการ expand เนี่ยหรือ extend ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนคำว่า add on to ก็เช่นเดียวกันกับเพิ่มหรือขยาย เพราะมันเป็นการแปลว่าเพิ่มส่วนเนาะเพิ่มส่วนเงี้ย A new wing has been added to the art museum อย่างที่บอกเลยก็คือมีอาคารอยู่แล้วก็เพิ่ม wing เพิ่มมาอีกนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นอกจาก expand extend ก็ add on to เห็นไหมคะ เขาใช้ passive เนาะครูจะเขียนข้อที่เป็น passive นะคะ added on to เห็นไหมคะ ต่อมา demolish นะคะ demolish นะคะ ก็คือแปลว่าทุบทิ้งนะคะ คือเหมือนอาคารนั้นอะถูกทุบทิ้งหายไปเลย หรือมันถูกทุบทิ้งแล้วก็สร้างอย่างอื่นใหม่มาทับแทนนะคะ ก็จะเป็นคำว่า demolish หรืออีกคำหนึ่งที่สามารถใช้แทน demolish ได้ก็คือคำว่า knock down knock down ถูกทุบนะคะ แล้วก็คำที่คล้ายกันอีกคำหนึ่งคือ remove ถูกเอาออก เห็นไหม demolish นะคะ demolish นะคะ knock down แล้วก็ remove นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคเนาะ ก็จะเป็น Several houses were demolished when the road was constructed ก็คือตอนที่เขาสร้างถนนเนี่ย บ้านหลายหลังเนี่ยถูกทุบทิ้ง มันมากั้นทางถนนก็เลยถูกทุบทิ้ง หรือ the first two row of the seats in the theater were removed when the stage was expanded อันนี้ไม่ได้ถูกทุบทิ้ง แต่เป็นกรณีที่สิ่งของหรืออะไรก็ตามถูกเอาออก ได้เหมือนกัน ก็คือบอกว่าที่นั่งสองแถวหน้าสุดของโรงหนังเนี่ยถูกเอาออกเพื่อที่เขาจะขยายเวทีนั่นเองนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มันจะมีคำว่า นะคะ ถูกเปลี่ยนให้เป็นอะไรนะคะ ถูกเปลี่ยนให้เป็นอะไร ก็คือจะมี convert to transform into แล้วก็ relocate ไม่ใช่นะสองอันนี้นะคะ คือเราจะบอกว่าสิ่งนี้ถูกเปลี่ยนเป็นสิ่งนี้นะคะconvert ใช้กับ to เนาะ เมื่อกี้ดิฉันก็เขียนผิดเด้อ convert to ตรงนี้นะคะอ่ะนะคะก็ convert to หรือ transform into นะคะ ต้องมีใช้นะ ที่วงเล็บไว้ให้คือต้องใช้นะคะ ก็คืออย่างเช่นนะคะ The factory was converted to a museum เห็นไหมคะโรงงานถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ หรือ the old barn will be transformed into ก็คือมีแบบในปัจจุบันและอนาคต บอกว่าโรงนา barn คำว่า barn แปลว่าโรงนาโรงที่อยู่ในพวกฟาร์มหรือในนานะคะ ที่แบบเอาไว้เลี้ยงม้าเลี้ยงสัตว์หรือเอาไว้เก็บพวกฟางข้าวอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า barn นะคะ บอกว่าโรงนาเก่าเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น an antique shop ก็คือเป็นร้านขายของแบบวินเทจร้านขายของเก่า วัตถุโบราณอะไรพวกเนี้ยนะคะนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้ามีการเคลื่อนย้ายนะคะ เคลื่อนย้ายก็สามารถใช้คำว่า move to เนาะ เคลื่อนย้ายนะคะ เคลื่อนย้าย อันนี้ลืมเขียนเนาะ เปลี่ยนเป็นนะคะ เคลื่อนย้ายก็ remove to หรือ relocate ก็ได้นะคะ ก็จะเป็น the gift shop was moved to another part of the art museum ก็คือมีอยู่นะ แต่แค่ย้ายตำแหน่งนะคะ gift shop เนี่ยถูกย้ายไปอีกส่วนหนึ่งของ art museum นะคะ หรือ by 2018 ภายในปี 2018 นะคะ เนี่ย the fire station had been relocated ก็คือภายในปี 2018 เนี่ย ตัวสถานีดับเพลิงนะคะ ถูกย้ายนั่นเองนะคะอันนี้ไม่ได้บอกตำแหน่งว่าย้ายไปไหน แต่บอกว่าย้ายนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ต่อมาเรื่องของถนนหนทางหรือว่าสิ่งเพิ่มเติมที่ไม่ใช่ตัวอาคารเนาะคำว่า road อย่างเงี้ยหรือว่าพวกสะพานต่างๆนะคะ เราสามารถใช้คำว่าอะไรได้บ้าง เราสามารถใช้คำว่า pass through pass through แปลว่าเหมือนกับว่าตั้งผ่านนั้นเหมือนกับว่าทะลุผ่านอย่างเงี้ย อย่างเช่น มีเมืองอยู่ใช่ไหม แล้วเมื่อก่อนมันไม่มีถนนหรือว่าไม่มีอย่างเงี้ย ก็มีไฮเวย์ตัดผ่านอย่างนี้เลยนะคะ ก็ a highway now passes through the center of town นะคะ ก็มีการสร้างไฮเวย์ขึ้นมาตัดผ่านตัวเมือง ตัวกลางเมือง อย่างนี้นะคะอ่ะ ต่อมานะคะ นี่ก็คือตัดผ่านเนาะพาดผ่านนั่นเองนะคะคำว่า run ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะใช้กับพวกเส้นทางคมนาคม เช่น รถไฟ เส้นทางรถไฟ หรือว่าเส้นทางอะไรอะรถบัสหรืออะไรเงี้ยที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะ ก็จะเป็นว่า a railway นะคะ a railway เนี่ย used to run between the two towns นะคะ ก็แสดงว่ามันเคย แต่ตอนนี้มันอาจจะไม่มีแล้ว ก็คือมีเส้นทางรถไฟเนี่ยวิ่งระหว่างสองเมืองเห็นไหมคะ ต่อมาคำว่า link ก็คือเราต้องการบอกว่าอะไรเป็นตัวเชื่อมสองอย่างเข้าด้วยกันนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้ก็คืออย่างเช่น ทางรถไฟเชื่อมสองเมืองเข้าด้วยกัน ก็ใช้คำว่า link ได้นะ อย่างเช่น a railway link two towns together นะคะ หรืออันนี้เขายกตัวอย่างว่านะคะ the two skyscraper are linked อาคารตึกสูงสองอาคารเนี่ยถูกเชื่อมด้วยทางเดิน a walkway เนาะก็เป็นอาคารแล้วก็มี walkway มาเชื่อมได้ ก็เลยใช้เป็น passive ว่าอาคารถูกเชื่อมสองอาคารถูกเชื่อมด้วยอะไรนะคะ หรือเราจะบอกว่าทางรถไฟเชื่อมสองเมืองเข้าด้วยกัน อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะคำว่า connect ก็คล้ายๆคำว่า link นั่นแหละนะ อย่างเช่นอันนี้เขาใช้กรณีว่าสะพานมันเป็นการเชื่อมmainland เนาะกับเกาะ Travis เข้าด้วยกันนะคะ มีการสร้างสะพานเชื่อมนะคะ extend เนาะก็เช่นเดียวกันนะคะ เวลาที่เราต้องการบอกว่ามีการขยายระบบคมนาคม อย่างเช่นมีการขยายเส้นทางการบิน เส้นทางรถไฟนะคะ ขยายเส้นทางคมนาคมต่างๆเนี้ยเราสามารถบอกได้ว่า the light rail system will be extended นะคะ all the way to the airport next year นะเขาบอกว่าจะมีการสร้างทางรถไฟขยายทางรถไฟจากที่เคยมีอยู่แค่ในเมือง แต่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะขยายไปถึงสนามบินเลยนะ จะขยายยังไม่เสร็จนะ แต่เป็น plan จะขยายไปถึงสนามบินในปีหน้าอ่ะประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้นะถ้าเราบอกว่าอะไรมันตั้งอยู่ที่สี่แยกนะก็ at the junction หรือ at the intersection ถ้าจำได้ตอนที่ครูสอนlistening เนาะเรื่อง map ก็สามารถดึงคำศัพท์เหล่านั้นมาใช้ได้เหมือนกันนะคะอ่ะ There is a hospital on Cooper Street at the junction with Blake Avenue นะคะ ก็คือมี Cooper Street เนาะแล้วก็มี Blake Avenue ก็ hospital ก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ อยู่ที่ตรงหัวมุมที่สี่แยกนะคะอ่ะต่อมา cross แปลว่าข้ามนะคะ ก็อย่างเช่น car used to cross the river at Pembroke Street but now they cross the river at Castle Street ก็มี river เนาะ มีสะพานข้ามนะคะ ก็อาจจะเป็นว่าเมื่อก่อนเขาใช้สะพานนี้ข้าม ตอนนี้สะพานนี้ถูกทิ้ง แล้วก็มาสร้างสะพานใหม่ตรงนี้ก็เลยต้องมาข้ามตรงนี้ นะคะ หรือเราจะนะคะ มีอีกก็คือเช่นถ้ามีการขยายถนน ก็คือถนนนะมีอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นถนนแบบแคบๆ แล้วก็เราเห็นเลยว่าใน map ถนนมันกว้างขึ้น มันสะดวกสบายขึ้นอย่างเงี้ยใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ย ก็ถ้าถนนเนี่ยถูกทำให้กว้างขึ้นก็คือ widen widen แปลว่าถูกทำให้กว้าง เนาะหรือถูกทำให้แคบลง narrow นะคะThe road นะคะ is widen เติม ed ด้วยนะ เพราะว่ามันถูกทำ มันถูกขยาย ถูกทำให้กว้าง หรือถูกทำให้แคบลง narrow นะคะ narrow down เนาะต้องใช้คำว่า down ด้วย ถูกทำให้แคบลง ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน